ครับพี่น้องของไก่พารวยครับ มื้อนี้นะครับแอดกสิพาพี่น้องนะครับมาติดตามก็ หลวงพ่อก้องฟ้าสถานปัตตภีนะครับพี่น้องหรือว่าหลวงพ่อปราจีนครับที่แอดเคยได้ใส่ฉายานามเพิ่นว่าหลวงพ่อปราจีนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่เคยได้เบิ่งของหลวงพ่อปราจีนอาจสิรู้นะครับอาจสิรู้ในฉายาของเพิ่นนะครับผมตอนนี้เพิ่นก็ เปลี่ยนเป็น หลวงพ่อก้องฟ้าสถานปัตตภีนะครับพี่น้อง หรือว่าหลวงพ่อ ปราจีนนี่แหละครับพี่น้อง แอดก็ได้มีโอกาสนะครับผมให้ ติดต่อกับ หลวงพ่อนะครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็ ตั้ง ได้มาหาปู่เยี่ยมนะครับพี่น้องเนาะ ได้ถือโอกาสนะครับปู่เยี่ยมเลยได้ถือโอกาสว่า ให้สัมภาษณ์นะครับเพราะว่างวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วแอดก็บ่ได้ไปหาเพิ่นนะครับบ่สามารถติดต่อกันได้นะครับเพราะช่วงนั้นนะครับก็ถึงโควิดพร้อมนะครับพี่น้องเนาะบัดนี้นะครับพี่น้องงวดนี้ เพิ่นก็ได้มาหาปู่เยี่ยมก็เลยถือโอกาสว่าให้ปู่เยี่ยมสัมภาษณ์ให้นะครับผม อย่างคราวก่อนๆนะครับเพิ่นเพิ่นก็เคยให้ได้มาถูกนะครับ บ่ว่าผู้เคยที่เคยที่ติดตามของปู่ปราจีนนะครับจะ ปรากฏว่าเพิ่นถูกนะครับมีคนหลายมี เอฟ ซี หลายคนนะครับที่ถูกกับเพิ่นนะครับ ถือกับปู่ปู่ไอ้ถูกหวยนะครับถูกหวยกับปู่ ปู่ก้องฟ้าปัตตภีนี่แหละครับพี่น้องหรือว่า ในนามของปู่ปราจีนครับพี่น้อง แอดก็บ่ได้มีโอกาสไปก็เลย ฝากทางปู่เยี่ยมนะครับผมพี่น้องเนาะฝากปู่เยี่ยมให้อัด ให้ส่ง เป็นตัวแทนในการสัมภาษณ์มาให้นะครับพี่น้องเนาะแอดก็เลยได้นำมาเสนอกับพี่น้องในมื้อนี้นะครับพี่น้อง ก็มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับที่ว่าให้ติดตามปู่ก้องฟ้าให้แหน่หรือว่าปู่ปราจีนให้แหน่นะครับพี่น้องเนาะแอดก็ยังบ่มีโอกาสได้ไปจักเทื่อนะพี่น้องเนาะแต่ว่า งวดนี้นะครับ ก็บ่ได้บ่มีโอกาสได้ไปคือเก่าแล้วครับพี่น้องแต่เพียงแต่ผ่านครับ ปู่เยี่ยมนะครับปู่เยี่ยมเพิ่นส่งมาให้นะครับพี่น้องเนาะก็ถือถือโอกาสขอบบุญขอบคุณปู่เยี่ยมนะครับผมที่เป็นธุระในช่วงนี้นะครับพี่น้องเนาะมาให้กับ เอฟ ซี นี่แหละครับพี่น้อง พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมนะครับผมเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะครับเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปหน้านะครับหรือว่าคลิปต่อๆไปหรือว่าหลายๆคลิปที่แอดสิได้ลงต่อไปจากนี้นะครับนะครับพี่น้องเนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาดนะครับผมพี่น้องเนาะก็กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้นะครับเด้อ แล้วแอดก็สิได้หา ตัวเลขตัวหวยมาให้กับ เอฟ ซี นะครับ คือเก่านะครับพี่น้องเนาะ ถ้าหม้องไหนไปบ่ได้แอดก็สิใช้ทางสายโทร โทรศัพท์นี่แหละครับพี่น้องเนาะถ่ายเป็นคลิปมาลงให้กับ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันครับพี่น้องหรือว่า หม้องไหนไปได้นะครับแอดก็สิไปคือเก่านะครับพี่น้องเนาะไปตามหาเลขหาหวยมาให้กับ เอฟ ซี คือเก่านะครับพี่น้อง ถ้าไปได้นะครับเนาะถ้าไปบ่ได้แอดก็สิเอาลักษณะจั่งซี้แหละครับพี่น้องคือมาถ่ายเป็นคลิปแล้วก็มาลงให้กับ เอฟ ซี ได้เบิ่งกัน จั่งซี้แหละครับพี่น้องนี่คือบรรยากาศของเมืองหนองบัวนะครับเด้อเมืองหนองบัวลำภูนะครับ ได้ผ่านมาแอดก็เลยเอามาลงให้เบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับพี่น้องปู่กองฟ้านะครับกองฟ้าสถานปัตตภีนะครับหรือว่าปู่ปราจีนนะครับพี่น้องเพิ่นยังนำกล่องเป็นสัญลักษณ์ของเพิ่นคือเก่านะครับผู้ใดพี่น้องผู้ใดที่เคยติดตามเพิ่นนะครับผมจะเป็นลักษณะเขียนใส่กล่องนะครับพี่น้องเสียงเพิ่นสิเขียนใส่กล่องให้นะครับพี่น้องเนาะเป็นลงในกล่องนะครับพี่น้องเป็นข้างกล่องเลยครับพี่น้องก็สิเขียนเป็นตัวเลขให้นะครับพี่น้องเนาะ ผู้ที่เคยติดตามก็สิฮู้ดีนะครับพี่น้องเนาะว่าเลขปู่กองฟ้าหรือว่าปู่ ปาหรือว่าปู่ปราจีนแหละครับพี่น้อง เพิ่นเคยให้เลขลักษณะไหน บางคนที่เคยติดตามแล้วสิจับจุดเพิ่นได้นะครับเทื่อนี้คืองวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วงวดก่อนๆคืองวดที่ งวด เจ็ดสองศูนย์นะครับพี่น้องตอนนั้น เอฟ ซี ผู้ใดได้เบิ่งก็สิฮู้นะครับผมได้ที่เคยติดตามเพิ่นนะครับก็สิเห็นเลขตัวนี้นะครับเป็นที่น่าเสียดายนะครับ เอฟ ซี หลายคนที่ว่าบ่ได้เข้ามาเบิ่งนะครับที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็เสียดายนำเพิ่นนะครับเสียดายเลขตัวนี้นะครับผมพี่น้อง รู้สึกว่าเจ็ดสองศูนย์สิเข้าเต็มๆเลยนะครับพี่น้องเนาะช่วงนั้นนะครับ เพิ่นก็ได้มาเยี่ยมมายามปู่เยี่ยมนะครับเพิ่นได้มาเยี่ยม ยามปู่เยี่ยมแล้วมันก็เลยมาสนทนากันนะครับพี่น้องก็เลยขออัดคลิปเพิ่นนะครับเพิ่นมาลงให้กับ เอฟ ซี นะครับได้เบิ่งกันนะครับพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิมี นิมิตแน่นะครับเป็นนิมิตแน่ฝันแน่นะครับเป็นเลข มาลงให้กับ เอฟ ซี ได้ฟังกันนะครับพี่น้องเนาะติดตามกับปู่เยี่ยมเลยครับผม
มาเบิ่งเลขกล่องหลวงพ่อนะครับ เป็นสัญลักษณ์เด้อหลวงพ่อกล่องฟ้าสถานปัตตภีนะครับ หลวงพ่อก็ได้นิมิตคือกันละ เอาเว้าสู่ฟังอย่างน้อยดูหลวงพ่อนิมิตอัน
เออ
อันอันแลดไหมหลวงพ่อ
เอาแล่นบ่
เออเออเออเป็นจังไดก็
แล่นมาอยู่หน้ารถหมาผัดเฮา เฮามันหมาเฮาหยังคือเฮาบ่เซาเดี๋ยวนั้นได้ลุกมาเบิ่งเป็นปัญหาเฮาแล่นอยู่หน้ารถ
ตัวใหญ่บ่หลวงพ่อ
ก็ท่อแข้งนี่ล่ะ
เออ
มันคู่กับหมาอยู่มันเอาหางฟาดหางฟาดหมามาก็ถอยออกพอเข้ามาอีกย่ำย่ำมันกงโตขึ้นมาอย่างใดแม่นหางมันที่ฟาดรถวันนี้เลยอธิษฐานเอาคันมันสิมาให้คำพูดบ่จังก็เอาคันขึ้นศาลก็สิแปดสี่เลยเด้อว่าซั่นคันคันไปรถก็เอาเลขรถเหรอว่าซั่น
เออ
วันนี้ไปอยู่ใต้ท้องรถบัดนี้หมาก็อยู่ใต้ท้องรถยังบนนี้ยังบ่ย่านกันอยู่หันหน้าใส่กัน อยู่จ้องกันอยู่หั่น
เอาเลขรถตัวใดกันล่ะหลวงพ่อ
มาเป็นห้าเจ็ดศูนย์ห้า
ห้าเจ็ดศูนย์ห้า
ทั้งยานเป็นหนึ่งหานะเลข
อืม
แต่ว่าบางทีกันถืองามๆมันก็สิบ่ ใครอยู่ว่าซั่นเด้คันมันว่ามันศูนย์เจ็ดศูนย์หารเป็นไปได้ว่ามันสิบ่หนึ่งหาว่าซั่นเด้
ฮ่าฮ่าฮ่า สงสัยศูนย์ห้าห้าเจ็ดหนึ่งห้าไว้นี่แล้วเนาะหลวงพ่อ
อืมอืม
แปดห้าน้ำเนาะ
อืม
อืม เอ้าเลขนิมิตฝันที่หลวงพ่อฝันว่างไงเพราะมัน
โอ้ วันนี้หั่งต่อต้นไม้ต้นเดียวมีแต่หั่งสี่หั่งพุ่นน่ะ มีแต่หั่งบักใหญ่ๆอืม
หังตัว ต้นไม้ต้นเดียวมีสี่หัง
เออบัดนี้เดี๋ยวไปทั้งใต้ลงไปหัน ก็ข้างๆกันบ่แม่นใต้ห่มหรอกเห็นหั่งต่อบักใหญ่อีกเป็นรูปคนพุ่นว่าทะเนิงอยู่
อืม
โอ้ยหั่งต่อหั่งนั่นแฮงใหญ่คักว่าซั่น
อืม
อ่า ก็เท่านี้แหละ
อืม เป็นตะวิ่งสี่คักเนาะหลวงพ่อเนาะ
อืม
รังต่อ รังต่อ หังต่อโอ้แปลยากเลยบาด
อืม
เอา ให้ เอฟ ซี ติดตามพิจารณาเบิ่งล่ะครับเพราะเป็นแนวทาง อืมเลขล่าง วิ่งหนึ่งกับสามนะครับตัวใดสิมามาได้บ่หาหนึ่งหาสามแปดหนึ่งแปดสาม อ่าบนนี่เจ็ดแปดเก้า เที่ยวทางมาคือเก่าท่านเพิ่นว่า เอาสองตัวก็เจ็ดแปดละแรงบนมาตัวหนึ่งให้ได้ละ คัดจับเป็นคู่นี่ มักเจ็ดอยู่ว่าสั่น สี่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ด ห้าเจ็ด หรือสิไปฮอดเจ็ดเจ็ดพุ่นบ่ เป่าหน้าสี่สี่เจ็ดสองสองเจ็ดสามสามเจ็ดห้าห้าเจ็ด สองเจ็ดกับไม้แห้งคือเก่าเด้องวดนี้ก็ได้ เอาลองเทียบใส่เลขหลวงพ่อบังดู อืม เอา ให้ เอฟ ซี ติดตามพิจารณาเบิ่งล่ะครับเพราะเป็นแนวทาง อืมเลขล่าง วิ่งหนึ่งกับสามนะครับตัวใดสิมามาได้บ่หาหนึ่งหาสามแปดหนึ่งแปดสาม อ่าบนนี่เจ็ดแปดเก้า เที่ยวทางมาคือเก่าท่านเพิ่นว่า เอาสองตัวก็เจ็ดแปดละแรงบนมาตัวหนึ่งให้ได้ละ คัดจับเป็นคู่นี่ มักเจ็ดอยู่ว่าสั่น สี่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ด ห้าเจ็ด หรือสิไปฮอดเจ็ดเจ็ดพุ่นบ่ เป่าหน้าสี่สี่เจ็ดสองสองเจ็ดสามสามเจ็ดห้าห้าเจ็ด อืมพอเพิ่นนิมิตฝันเห็นหังต่อสี่หังละ
อยู่ไม้ต้นเดียวเด้
อ่าอยู่ไม่ต้นเดียว นะครับ หลวงพ่อเพิ่นก็ มีรถยานพาหนะ ไปวัดสาขาเพิ่นนี่ละขี่ไปหันไปนี่เอาเบิ่งเลขทะเบียนเพิ่นด้วยครับ สี่ห้าสามเจ็ดเนี่ยลงเจ็ดคือเก้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดสามเจ็ด เอาคันบ่ชัดเอาเบิ่งคักๆ อ่า อ้าวตรงกันอยู่ตัวเนี่ยสามเจ็ดก็มีห้าเจ็ดก็มีสี่เจ็ดก็มี คันวิ่งตัวเดียวสิวิ่งตัวใดนอหลวงพ่องวดนี้ หลวงพ่อมัก
แต่ มักหนึ่งทีแล้ววิ่งเนาะ
มักหนึ่งหมดหลวงพ่อเอาไปใส่ตัวใดล่ะครับบาท
อ่าอ่า ก็เสียว่าใส่สิบหายแล้วใส่หายแล้ว
หาหาหนึ่งวะหนึ่งหาหาหนึ่งเนาะ
อ่าอ่านี่
เอาเปลี่ยนล่างก็ได้เปลี่ยนบนก็ได้เด้อ เอฟ ซี ก็ได้พิจารณาเอาเอง เอาผู้ใดติดตาม หลวงพ่อกองฟ้าสถานปัตภีก็ ขอให้โชคดีทุกๆท่านทุกๆคนนะครับเด้อ จวดจวดอยู่ที่เรียกหลวงพ่อก็ได้ ครับมื้อนี้ก็ ปู่เยี่ยมอำลาพาจากเท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ